ครับวันนี้ก็จะมาแนะนำอีกสวนหนึ่งนะครับที่เป็น กลุ่มเกษตรกรนะครับ ที่เราได้ ส่งเสริมแล้วก็ สนับสนุนนะครับหลายๆกิจกรรมที่นี่นะครับ เป็นเรื่องของสวนแสงตะวันนะครับ นี่ครับใกล้ๆนี่เป็นมะม่วงกำลังช่อนะครับ เดี๋ยวไปดูด้านหน้ากันอันนี้เป็นแปลงนาข้าวครับเป็นนาข้าวสาธิต ด้านหลังเดี๋ยวเราไปดูกันครับ แอเรียตรงนี้นะครับสวยงามมากนะครับ มีการปลูกผัก เลี้ยงกบเลี้ยงปลานะครับ ตรงนี้เป็นจุดเช็คอินนะครับ อันนี้เป็นกระบะทำปุ๋ยนะครับ ส่วน นะครับ ช่วงนี้มะม่วงกำลังช่อสวยเลย นะครับ นี่ไลฟ์สดอยู่นะครับ นะครับ นี่ ใครไม่มีที่หรือมีที่น้อยนะครับดูได้นะครับ แบบใช้พื้นที่น้อยก็มีนะครับ ทำค้างง่ายๆนะครับ ปลูกผัก ไม้ผลมายื่นต้นนะครับ ตามศาสตร์พระราชานะครับสวยงาม อันนี้เป็นสวนผักนะครับ สวนผัก นะครับสวยงามเลยครับ ตรงนี้จะเป็นแพะนะครับแพะ
ได้รับบา
โอ้ยแพะจริงๆเลยนะครับ
แพะจริงๆนะครับไม่ใช่แพะ
เออมันกินเศษผักทุกอย่างเลยเนาะ เออ ทุกอย่างที่เป็นเศษผักนะครับมันกินหมดเลย ได้ขี้มันนะครับได้มูลมันนี่ครับ มาทำปุ๋ย นะครับ สวยๆนะครับ มองย้อนออกไปนะครับ ว้าวทีนี้ก็เป็นการ เลี้ยงกบเลี้ยงปลานะครับอยู่ด้านหลัง มีหม่อนด้วยนะครับ นี่เป็นแปลงหม่อนนะครับกำลังตัด ตัดตัดแต่งกิ่งนะครับ
ระวังกับหมาแล้วเนาะ
อันนี้เป็นหยวกกล้วยนะครับทำให้ไก่
มีไก่
เดี๋ยวเราไปดูข้างในครับว้าวมาเต็มหมดเลยครับ อันนี้เป็นไก่พันเนื้อนะครับคุณหมูคุณหมูเอาเศษอาหารมาโยนหน่อยดิ นี่ครับ ครับตอนนี้คุณหมูกำลังเอานี่โยนให้กินครับโอ้โห เยอะมาก
เออมันซับกันได้ไหม
เออมัน โอ้โห เยอะมากครับ กินแบบง่ายๆเห็นไหมครับ เป็นไก่พันเนื้อนะครับเนี่ย
กินสักตัวไหมครับ
โอ้ย ว้าวนั่นไก่แจ้สวยงาม นี่ เราฝึกให้มันกินแบบไหนมันก็กินได้หมดนะครับ
เอาข้าวโพดเนาะข้าวโพดนี่เนาะ
ครับ อันนี้เด็ดใบไม้อยู่ใกล้ๆมาให้มันทานนะครับ
หญ้าดอกขาว
หญ้าหญ้าดอกขาว ปุ๊บ จัดหนักเลยครับดู เออ มีอะไรให้มันกินมันกินหมดเลยครับ
น่ะข้าวโพดเนาะข้าวโพดมัน ซับ
เออ อ้วนด้วยนะนี่หน้าแดงปิดเลย
อันนี้ก็
ครับลองเอามะละกอให้กัน ป้าบโอ้โห ไม่เห็นมะละกอแล้วครับ โอ้ ดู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  แป๊บเดียวเองครับ
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยจริงๆครับเรียบร้อยจริงๆครับ
เออเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วครับ นี่ถ่ายสดๆนะครับที่สวนเลย ครับ ช่วงนี้ก็มะม่วงมะม่วงก็ช่อ โอ้อย่างสวยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูด้านในนะครับ ตอนนี้นี่เป็นรอบนอกนะครับ สวยงามมาก ตัวนี้เขาเรียกว่าอีกัวน่านะครับ กินผักเหมือนกันสองตัว นะครับ
พัก พักแต่งไว้แล้ว
ไม่เห็นตัวมันแล้วครับเดี๋ยว นี่ครับหน้าตาเขา เขียวไปหมดเลย นี่เป็นโรงเรือนตากสมุนไพรนะครับ สมุนไพรพื้นบ้าน ครับ นะครับตากผักพืชผักได้หมดเลยครับเมล็ดพันธุ์ผัก สมุนไพรทุกอย่างพืชผักตากได้หมด มามุมนี้บ้างครับ นี่ก็จะเป็นลูกกบเมื่อก่อนเป็นลูกกบแต่นี่เป็นกบใหญ่แล้วเป็นกบใหญ่แล้วพอ ทำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ได้นะครับ รับประทานก็ได้ด้วยนะครับ อย่าให้มาเห็นตรงนี้ครับ นี่ครับ ใครที่บอกว่าไม่มีที่นะครับมาดูตรงนี้นะครับเพาะเอง เพาะกล้าเองนะครับ ปลูกในวงยางก็ได้นะครับ ปลูกตรงนี้ก็ได้อย่างนี้ก็ได้ ได้ทุกอย่างครับถ้าคิดอยากจะปลูกนะที่ปลูกกับน้ำนะครับ ไม่มีดินเหมือนกันครับใช้น้ำนี่ครับ บางคนบอกไม่มีที่ดินนะครับดูตัวอย่างได้นะครับ ง่ายๆเนาะ นี่ครับ แต่ถ้าคนขี้เกียจก็ทำไม่ได้นะครับ อันนี้มาดูแปลงตรงนี้มีโรงเรือนนะครับ ก็สวยงามครับ คะน้านะครับ ด้านข้างก็จะปลูก บางคนที่บอกว่าไม่มีที่นะครับนี่สำหรับคนที่ไม่มีที่ทำได้นะครับ ดูตัวอย่างนะครับ ให้ดู นี่สวยงามเลยนะครับ ข้างล่างข้างบน ได้ประโยชน์หมดเลยนะครับ สวยด้วยนะครับ นี่ครับ แขวนก็กินได้นะครับนี่ ไม้แขวน สะระแหน่นะครับ ครับเห็นไหมครับมุมนี้ก็จะมีผัก ตอนนี้ที่คุณหมูกำลังเก็บนี่ก็คือ มะเขือเปราะนะครับ นี่ ทำทุกมุมมีกินครับนี่ครับมีกิน อันนี้น้องๆสวยงามครับนี่ นี่เป็นพันธุ์ที่ผมเอามาให้เองนะครับ ที่บ้านผมก็เลี้ยงไว้นะครับเอามาให้ต่อยอดนะครับ นะครับ มีความสวยงามด้วย จบด้วยความสวยงามนะครับปึ๊บเป็นที่เรียนรู้นะครับ ตรงนี้ สวนแสงตะวันนะครับ ครับทิ้งท้ายที่บ่อปลานะครับ เดี๋ยวดูกันครับได้อะไรครับ ได้กุ้งไหมครับ อันนี้จบที่นี่เลยนะครับ
ลูกนี่ใคร
โอ้
เกิดใครเกิดอยู่เนี่ยวันนั้นก็ยกกำปนินเข้าสามสี่ตัว
นี่
เนี่ย